แวบมาอยู่ห้องนี้แน่นอนว่ามีการเรียนรู้เกิดขึ้นแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาทำความเข้าใจนะครับ แล้วก็มาเสริมสร้างกำลังของสมอง
ค่ะ
ในการไปพิชิตข้อสอบวิชา วิชา วิชา วิชา
สังคมค่ะ วันนี้นะคะจะเรียนสังคมกับอาจารย์กนกจันทราหรือว่าครูเคนอสคนเดิมค่ะ จากโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฝ่ายมัธยม
ใช่แล้วครับ ตอนนี้ตื่นเต้นอยากจะไปเรียนแล้วครับ เอาเป็นว่าไปเรียนเลยดีกว่ากับช่วง
ห้องเรียน ออนเอร์ ค่ะ
ไปเลยครับ
ครูเคนอสใจดีมากเลยนะ
ผู้ที่มาร่วมนั่งติวกันสดๆในวันนี้นั่นก็คือ
สวัสดีครับเข้าสู่ช่วงห้องเรียน ออนเอร์ครับกับวิชาประวัติศาสตร์นะครับกับผมอาจารย์กนกจันทราครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องๆน้องๆและนักเรียนทางบ้านทุกคนด้วยนะครับอ่ะอย่าเพิ่งนอนครับตื่นกันมาก่อนครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องประวัติศาสตร์ไทยกันต่อเลยครั้งที่แล้วเราพูดถึงเรื่องประวัติศาสตร์การปกครองมาแล้วใช่ไหมคราวนี้เราจะมาพูดถึงประวัติศาสตร์ด้านเศรษฐกิจและก็สังคมวัฒนธรรมนี่เวลาข้อสอบเขาจะถามเนี่ยเขาจะเอาดึงยุคพวกนี้เอามาพูดเนาะเริ่มจากประวัติศาสตร์เศรษฐกิจก่อนกลับมาที่เส้นเหมือนเดิมเราสามารถแบ่งประวัติศาสตร์เศรษฐกิจของไทยเป็นสองช่วงคือประวัติศาสตร์เศรษฐกิจแบบ
ทุนนิยม
อุ้ยยัง <laughs> แบบยังชีพ <laughs> แบบยังชีพกับประวัติศาสตร์เศรษฐกิจเพื่อการค้านี่ก่อนหน้านี้เขาว่ายังชีพยังชีพแปลว่าอะไรเดาซิยังชีพแปลว่าอะไรยังชีพแปลว่าอะไร
ช่วยเหลือ
ยังชีพเน้นเน้นขายไหม
กันค่ะ
ตอบไปตรงข้ามยังชีพค้าขายใช่ไหมสมัยนี้เป็นไงครับเน้นเน้นขายไหม
ไม่เน้น
ไม่
ไม่เน้นเน้นแบบอยู่กินให้ตัวเองแบบอยู่รอดถูกไหมครับอยู่รอดส่วนเนี้ยคือค้าคือเน้นแบบผลิตผลิตแบบจริงจังมากเลยแบบซีเรียสเพื่อขายขายขายใช่ไหมอืมคราวนี้มาดูแบบยังชีพดีกว่ายังชีพและค้าขายเราแบ่งที่เหตุการณ์สมัยรัชกาลที่สี่ครับ
ไม่
เหตุการณ์ที่เป็นตัวแบ่งเข้าสู่ยุคเศรษฐกิจแบบการค้าคือ การทำสนธิสัญญา
บอลลิ่ง
เบลริงอ่าเบลริงหรือเบลนี่หรือเบอร์นี่หรือเบอร์ริง
บอลลิ่ง
เบลริงถูกต้องสนธิสัญญาเบลริงถูกต้องอังกฤษมาทำกับเราใช่ไหมแล้วก็เราเลยเป็นการค้าอ่ะเดี๋ยวไล่ไปเรื่อยๆเริ่มจากแบบแรกก่อนยังชีพก็สตาร์ทจากสมัยสุโขทัยสุโขทัยหัวใจการค้าเขาเป็นการค้าแบบเส รีจะได้ไหมใครจะไข่ค้าช้างค้าใครจะไข่ค้าม้าค้าใครจะไข่ค้าเงินค้าทองค้าแปลว่าอะไรอยากขายอะไรก็ขายใช่ไหมไม่มีการบังคับเลยไม่ผูกขาดด้วยอยากขายอะไรขายแต่สิ่งที่น่าสงสารคือสุโขทัยอ่ะ
ขาย
มันไม่ติดทะเลนะ ฉะนั้นการค้าขายกับเมืองนอกลำบากมากเลยงั้นพ่อขุนรามเลยต้องทำไง ยากยาก <laughs> ต้องไปตีซีกับอาจากเพื่อนบ้านเพื่อที่ตัวเองจะได้มีช่องทางไปขายกับข้างนอกใช่ไหมฉะนั้นสุโขทัยยุคนี้ก็เลยต้องมีการเหมือนว่าสร้างสัมพันธ์ทางการทูต แบบบวกๆใช่ไหมเพื่อช่วยตัวเองสามารถไปค้าขายข้างนอกได้เช่นทูตกับมอญ เคยได้ยินเรื่องมักกะโทไหมพระเจ้าฟ้ารั่ว พระส่งมเหสีอ่าส่งลูกสาวไปให้เป็นมเหสีให้กับกษัตริย์มอญเลยแล้วก็เลยบอกว่าเป็นก็เลยก็เลยแบบมีความสัมพันธ์ที่ดีมอญก็เลยสามารถให้เราสามารถค้าขายออกสู่ทะเลอันดามันออกไปสู่นอกได้นอกเนาะแล้วก็สุโขทัยอยู่หลังเขาแห้งแล้งน้ำไม่มีเลยต้องมีการสร้าง เขื่อนขึ้นมาเรียกว่าสอเสือ รอเรือ คือเล่นเกมฆ่าตัวตายตายหมดแล้วนะสระอีแล้วจะหมดแล้วสลีด
สลี สลีพงสลี
สลิดดง
สลิดพงษ์
ไม่สลิด
โอเคสลิดพงษ์
สลีพง
ความรู้ประวัติศาสตร์เยอะมากค่อยๆดึงออกมาเอาใจช่วยนะครับสลิดพงษ์หรือทำนบพระร่วงเพื่อเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้งใช่ไหมเออแล้วก็เขาจะมีการสร้างสระน้ำใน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 ตัวเมืองด้วยชื่อว่าอะไรต่อเต่า
แรง
ตระ โอเคเฉลยแล้วตะพังไม่รอนะ <laughs> ตะพังอ่าไม่พอสมัยสุโขทัยน่าสงสารอีกสมัยสุโขทัยน่าสงสารอีกเนื่องจากว่าเขาเนี่ยเหมือนกับว่าไม่ได้อยู่ติดทะเลใช่ไหมพ่อค้าจะไม่ค่อยอยากจะเข้ามาเพราะว่ามันแบบไม่ใช่ทางผ่านดังนั้นเนี่ย พ่อขุนรามคำแหงก็เลยทำสิ่งหนึ่ง ก็คือจูงใจให้พ่อค้าเข้ามาด้วยการไม่เก็บภาษี ชนิดหนึ่งชื่อว่าภาษีอะไรจอจาน
จังกอก
จังกอบถูกต้องจังกอบเป็นจังกอบเป็นภาษีผ่านด่านครับคือถ้าพ่อค้าเดินทางผ่านมาปุ๊บจะต้องเสียภาษีตัวนี้แต่สุโขทัยว่าไม่เก็บเมาไม่เก็บเพราะว่าจะได้แบบว่าอยากเข้ามาขายของคนจะได้เดินผ่านนี่เป็นวิธีการแก้ปัญหาของของพ่อขุนรามคำแหงเห็นไหมนี่คือสมัยสุโขทัยจบ ต่อไปสมัยที่สองคือสมัย อยุธยา อ่าอยุธยานี่นะไม่เสรีเพราะอยุธยามีหน่วยงานหนึ่งชื่อว่าอะไรที่มาผูกขาดการค้า พระอะไร พระคลัง
พระคลัง
สินค้าใช่ท่านมีการสร้างพระพระมีการจัดตั้งพระคลังสินค้าพระคลังสินค้าเนี่ยทำไมรู้ไหมพระคลังสินค้าเนี่ยเหมือนกับเป็นหน่วยงานกลางนี่ที่แบบว่าใครก็ตามที่จะมาค้าขายกับคนไทยจะต้องส่วนเนี่ยเป็นเป็นพ่อค้าชาวต่างชาตินึกออกไหมเป็นอาบังมาเด้อ อาชาชาชาข้าเจ้าของมาขายในเมืองไทยคนไทยไม่สามารถทำการซื้อขายได้โดยตรงนะต้องซื้อขายผ่านพระคลังสินค้าคือขายมาให้คนนี้มีซื้อพระคลังซื้อและพระคลังขายต่อ คนไทยอยากจะขายฝรั่งทำไงขายมาให้พระคลังแล้วพระคลังเป็นไงขายต่อแล้วคุณพระคลังนะซื้อถูกขายแพงเวอร์นึกออกไหมงั้นพระคลังจะได้อะไรเยอะมากเลยอะได้อะไรอะเออได้กำไรมหาศาลบอกเลยรายได้ของไทยก่อนรอสี่ส่วนใหญ่มาจากคุณพระคลังสินค้ารวยมหาศาลอันสิ่งแรกที่พระคลังทำคือหนึ่งจัดการการค้าของประเทศ
กำไร
กำหนด สินค้าต้องห้ามก็คือสินค้าตัวนี้ห้ามขายประชาชนโดยตรงพวกอาวุธนะฮะห้ามท่านจะซื้อเก็บก่อนสามกำหนดสินค้าผูกขาดสินค้าผูกขาดคือสินค้าที่ห้ามขายกันเองต้องทำแบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกแบบเกลือข้าวของป่าหนังสัตว์พวกนี้ครับที่มันหายากหายากและแพงโคตรนึกออกไหมก็จะให้แบบไม่ใช่ว่าผูกขาดมาเลยสี่หน้าที่ของพระคลังคือเหยียบหัวเรือตะเภาคืออะไร ไม่ได้แปลว่าเอาเท้าไปแตะแล้วก็กลับมานะคือเขาลงมาในเรือทำไมรู้ไหมไปกำหนดราคาสินค้าเช่นสมมติเธอเป็นพ่อค้าชาวต่างชาติขับเรือสำเภาเข้ามาเราก็เป็นเจ้าหน้าที่ในพระคลังสินค้าครูเหยียบหัวตะเภาอ่ะสั่งเลยขายสองบาทขายสิบบาทขายยี่สิบบาทขายสองบาท รู้ไหมบังคับตั้งราคาให้อุ้ยของนี่ดีเราซื้อเก็บก่อนเลย หนูเป็นพ่อค้าต่างชาติหนูเซ็งไหม เซ็งแล้วแล้วจะไม่ทำให้ขายตามราคาได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ยอมขายเหรอเอาเรือกลับไปเลย
อืม
นึกออกไหมเรามาสักไกลมากเลยนี่ไม่ง้อนะบอกอยุธยาสมัยก่อนนี่เป็นมหาอำนาจด้านเศรษฐกิจจริงๆนะอันไม่ง้อนะอันเนี้ยจากสิ่งนี้ทำให้อยุธยาเนี่ยได้ ได้เงินเยอะมากนะครับแล้วก็ในสมัยอ่ะอยุธยาเนี่ยก็จะมีพระคลังสินค้าเนี่ยเคยสร้างความแบบขัดแย้งระหว่างประเทศด้วยก็คือมีชาติหนึ่งที่อยู่ตะวันตกพอมาค้าขายกับพระคลังสินค้าแล้วเขาไม่พอใจอ่ะถึงขั้นเอาเรือมาปิดปากอ่าวไทยเลย จะยึด คือฮอลันดา จะมายึดใช่แต่ตอนนั้นสมเด็จพระนารายณ์มหาราชท่านฉลาดมากคือท่านได้มหาราชเพราะว่าผลงานด้านการทูตและความสัมพันธ์นะคือท่านบอกว่าในเมื่อฮอลันดาจะมาบีบเราใช่ไหมท่านเลยบอกว่างั้นเราไม่คุยกับฮอลันดา <laughs> ท่านเลยไปตีซี้กับอีกประเทศหนึ่งข้างๆก็คือฝรั่งเศสไปตีฝรั่งเศสตีซี้ฝรั่งเศสเพื่อให้แบบว่าเอาใจฝรั่งเศสไง เราเอาฝรั่งเศสมาถ่วงดุลฮอลันดาสุดท้ายฮอลันดาก็ say goodbye รอดนะเนี่ยเรารอดปลอดภัยได้จากความปรีชาสามารถในการแบบจัดการระหว่างประเทศของพระนารายณ์มหาราชเลยนะนี่คราวนี้สมัยอยุธยาเนี่ยต้องรู้อีกหนึ่งอย่างจะมีการเก็บภาษีสุโขทัยไม่เก็บจังกอแต่สมัยอยุธยาเก็บทุกอย่างเลยภาษีมีสี่ชนิดมีอะไรบ้างนะจังกอบ อากรอ่า สวยแล้วก็ ฤชา อันไหนตอบอันไหนตอบอันไหนเป็นภาษีผ่านด่านเก็บจากพ่อค้า
จังกอ
จังกอบโอเคไหมสิบหยิบหนึ่งคือคำนี้ปะเอาของมาสิบอย่างฉันหยิบมาอย่างหนึ่งร้อยชักสิบมีร้อยชิ้นชักมาสักสิบชิ้นเก็บไว้ให้รัฐเนาะเนาะส่วนอากรอากรที่เก็บจากคนที่ประกอบอาชีพอื่นๆที่ไม่ใช่พ่อค้าเหมือนเวลาพ่อแม่หนูทำงานได้เท่าไหร่อ่ะเขาก็จะต้องจ่ายภาษีอากรใช่ไหมเหมือนกันครับเจียดจากรายได้ของเรา สวยสวยคืออะไรอ่ะ สวยคือสิ่งที่ส่งแทน สิ่งที่ส่งแทนการเกณฑ์แรงงานแต่ว่าไม่สามารถมาทำงานในเมืองหลวงได้ส่งสวยแทนหรือชาคือค่าธรรมเนียมครับเวลาไปใช้บริการจากหน่วยงานของรัฐ ก็จะมีค่าธรรมเนียมสิบบาทห้าบาทอะไรก็ว่าไปวิทยาเก็บครบเลยนะ จากนั้นจบวิทยาปุ๊บเข้าสู่สมัยต่อมา ก็คือรัตนโกสินทร์ธนบุรีจะไม่ค่อยพูดถึงว่ามันไม่ค่อยมีอะไรเศรษฐกิจตกต่ำมากเพราะว่าเกิดสงครามพอเข้าสู่สมัยรัตนโกสินทร์รหนึ่งรสองรสามรสี่ก่อนที่รสี่จะส่งที่จะมีเบลริงมาจากอังกฤษก่อนที่ต้องมีการทำสัญญาอีกหนึ่งชนิดคือสัญญาอะไรในสมัยรสาม รอสี่มีเบลลิง รอสามมีอะไร มีเบอร์
เบอร์นี่
ใช่เบอร์นี่แต่เบอร์นี่มาไม่ประสบความสำเร็จเบอร์นี่ได้เพียงแค่ว่าให้มีการพูดถึงภาษีปากเรือหรือภาษีนำเข้าเฉยๆแต่เบลลิงบอกว่าฉันต้องไม่มีพระคลังสินค้าเพื่ออังกฤษเซ็งมากเซ็งมานานเซ็งกับหน่วยงานนี้มานานมากแล้วก็แบบว่าต้องเอาตัวนี้ออกให้ได้ฉะนั้นเบลลิงมาสมัยรัชกาลที่สี่ก็เลยมีการยกเลิกพระคลังสินค้าซึ่งบอกเลยว่า ออกข้อสอบหัวใจจากการที่ยกเลิกเบลลิงเกิดอะไรขึ้นบ้างเบลลิงบอกว่าต้องยกเลิกพระคลังสินค้าใช่ไหมครับอันผลที่เกิดขึ้นคือเดิมเราค้าขายแบบผูกขาดก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นแบบอะไร แบบอะไร
เสรี
เสรี ไม่มีต้องมีการมากำหนดแล้วสองต่อไปนี้แต่ก่อนเราค้าขายแบบยังชีพปลูกแบบขำๆเดี๋ยวนี้เราเน้นขายจริงจังแล้วจะไม่ยังชีพจะเน้นเพื่อการส่งออกใช่ไหมแต่ก่อนเอาของกับของมาแลกกันก็เปลี่ยนมาใช้อะไรแลกกันทีนี้ เกิดเงินตราใช่ไหมในสมัยรัชกาลที่เท่าไหร่ครับที่มีการใช้เหรียญ รัชกาลเท่าไหร่
อืม
สี่ใช้เหรียญเห็นไหม สี่ใช้เหรียญรัชกาลที่ห้ามีการใช้อะไรเลยใช้ธนบัตรนี่ เกิดแบงค์ด้วย เกิดแบงค์ด้วยสมัยนี้เกิดแบงค์ด้วยแบงค์แรกของไทยคือแบงค์
แบงค์
ธนาคารไทย พาณิชย์ใช่ไหมแต่ก่อนมันชื่อว่าแบงค์สยามกัมมาจลหรือบุ๊กคลับแอบนึกออกใช่ไหมเออ นี่เราหกก็สร้างแบงค์ด้วยเป็นแบงค์ของรัฐบาลเลยชื่อว่าแบงค์อะไร แบงค์ออมสิน ฝึกให้ชาวนารู้จักเก็บเงินแต่ก่อนสมัยชาวนาได้เงินปุ๊บเล่นหวยหมดตัวเลยหรือว่าออมทรัพย์ไหมก็เลยมีการตั้งธนาคารออมสินขึ้นมาเห็นไหมว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงทางเรื่องการเงินใช่ไหม สามใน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 เบลลิ่งนะครับเขา fix เลยว่าต่อไปนี้เนี่ยภาษีเนี่ยที่จะเก็บเนี่ยไม่ให้เก็บเยอะเก็บนิดเดียวเก็บแค่ภาษีขาเข้าให้เหลือเพียงแค่ร้อยละสามผลจากการเก็บเหลือร้อยละสามแปลว่าต่อไปนี้ของฝรั่งของต่างชาติพอมาขายในบ้านเราเสียภาษีนิดเดียวนั่นแปลว่าของของต่างชาติพอมาขายในบ้านเราจะถูกหรือจะแพง มันจะถูกลงนั้นคนไทยก็จะซื้อของต่างชาติมากขึ้นดังนั้นเนี่ย ไอสินค้าของไทยอะครับที่เราทำเองอะสู้คุณภาพของต่างชาติได้ไหม
ไม่ได้
ฮันของเราเจ๊งไหม ฮันหัตถกรรม
จริง
หัตถกรรมของไทย ถูกทำลาย สินค้าพื้นเมืองเราถูกทำลายเพราะเราไปซื้อของฝั่งของต่างชาติหมดเลยของต่างชาติมันถูกและดีกว่าเรามากนึกออกเนาะนี่คือผลจากเบลลิงไม่พอในเบลลิงมีข้อหนึ่งด้วยนะ ฝรั่งต่างชาติกลัวเรื่องนี้มากเลยคือการจารีตนครบาลอะระบบศาลที่น่ากลัวมากให้ดำน้ำลุยไฟอย่างเงี้ยใครทำดีแปลว่าเท้าพองน้อย <laughs> แบบลุยไฟเงี้ยเขาก็เลยมีการให้ อ่าเบลลิงก็เลยบอกว่าต้องให้ต่างชาติถ้าทำความผิดเนี่ยไม่ขึ้นศาลไทยนะไปขึ้นศาลต่างชาติมันก็เลยเกิดข้อที่สี่ก็คือเราจะต้องเสียอะไรครับเสียสิทธิสภาพนอกอาณาเขตคำว่าสิทธิสภาพนอกอาณาเขตก็คือ คนต่างชาติเวลาทำความผิดขึ้นศาลใคร ขึ้นศาลต่างชาติไม่ต้องมาขึ้นเราเหมือนเราจะเสียเอกราชทางศาลไปประมาณนี้ครับ หลังจากเบลลิ่งที่เกิดขึ้นเห็นไหมก็ส่งผลให้ประเทศไทยเปลี่ยนรูปแบบเศรษฐกิจจากผูกขาดไปเป็นแบบค้าขายอย่างจริงจังใช่ไหมคราวนี้พอเข้าสู่สมัยต่อมาปุ๊บมันจะมีการเปลี่ยนแปลงในเศรษฐกิจที่สำคัญอยู่ อีกหลายช่วงนะหลังรอเจ็ดครับหลังรัชกาลที่เจ็ด อ่ะก็จะมีการยุคเศรษฐกิจที่เกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่มีสองช่วงช่วงแรกคือสมัยอายุคณะราษฎร สมัยยุคคณะราษฎรมีเหตุการณ์สำคัญก็คือมีมีปัญหาเรื่องเค้าโครงเศรษฐกิจนี่ปัญหาเรื่องเค้าโครงเศรษฐกิจเนื่องจากว่าในยุคนี้จะมีการเสนอเค้าโครงเศรษฐกิจแต่ว่าเนื้อหาค่อนข้างไปทางสังคมนิยมรู้ไหมก็เลยเกิดการเหมือนกับเกิดความไม่พอใจเกิดความแตกแยกในกลุ่มคณะราษฎรเพราะว่าคนที่เสนอคือนายปรีดีพนมยงค์เสนอให้เค้าโครงเนี่ยออกเป็นแนวสังคมนิยมมีหลักการบางอย่างที่ใช้แต่จริงๆก็เป็นหลักการที่โอเคอยู่นะไม่ได้แย่มากแต่ก็เลยแบบเกิดความขัดแย้งขึ้นในคณะราษฎรสุดท้ายก็คือเกิดความแตกแยกแล้วก็ไม่ได้ใช้เค้าโครงตัวนี้เนาะอ่ะตอนหลังก็เข้าสู่ยุคต่อมาคือสมัยจอมพล
จอมพลป
เจ้าคุณปอ
ปพิบูลสงครามอู้จุดเด่นเลยเศรษฐกิจยุคนี้เปลี่ยนโฉมหน้าเลยจากเดิมที่มันเป็นลักษณะแบบ ที่ผ่านมาก็จะแบบว่าเน้นท่านใช้นโยบายเน้นชาตินิยม นั่นแปลว่าต่อไปนี้เศรษฐกิจไทยเน้นทำเพื่อใคร ชาติใช่ไหมไทยทำไทยใช้ไทยเจริญนี่เลยชาตินิยมเน้นให้คนไทยเนี่ยประกอบอาชีพของคนไทยแล้วก็มีการสงวนอาชีพบางอย่างไม่ให้ต่างชาติทำเช่นถีบสามล้อ เออกลบทแบบแบกกรรมกรแบกหามสงสัยว่าทำไมท่านถึงแบบว่าสงวนอาชีพแบบนี้ไว้ ถ้าอาชีพเหล่านี้ถูกชาวต่างชาติแย่งแล้วคนไทยจะมีปัญญาทำอาชีพอื่นต่อไปไหม
อ๋อไม่ไม่
คือก็ต้องเก็บอาชีพที่แบบแรงงานเก็บไว้ก่อนนอกใช่ไหมฮะอืมคนจีนจะชอบมาแย่งงานเยอะมากแล้วก็สิ่งที่จอมจอมพลปทำคือต่อไปนี้เนี่ยห้ามชาวต่างชาติมาทำอาชีพเราบางอย่างหรือธุรกิจบางอย่างเนี่ยถ้าเป็นชาวต่างชาติทำต้องโอนมาให้คนไทยทำ คนไทยมีปัญญาทำไหมในยุคนั้น ไม่รอดใช่ไหมอันท่านก็เลยบอกว่างั้นเอาอย่างนี้อันครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งโอนมาเราครึ่งหนึ่งต่างชาติครึ่งหนึ่งอย่างละครึ่งมาร่วมกันลงทุนร่วมกันเราเรียกว่าการ ทำแบบรัฐวิสาหกิจเคยได้ยินไหม
อ๋อเรารู้สึก
เออคำว่ารัฐวิสาหกิจก็คือการทำเศรษฐกิจแบบเอกชนครึ่งหนึ่งแล้วก็รัฐครึ่งหนึ่งนะครับช่วยกันช่วยกันแจมแจมแต่ว่า ก็ประมาณนี้แหละมันก็เลย เป็นไปในสมัยจอมพลปแน่แต่จากจอมพลปปุ๊บก็เข้าสู่ยุคต่อมาที่เศรษฐกิจเกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือสมัย นายกที่ชื่อว่าจอมพล สเสือ
อ๋อ
สฤษดิ์ธนรัตน์โอเคไหมสฤษดิ์ธนรัตน์สมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เนี่ย อ่าจุดเด่นเลยคือในยุคของท่านเนี่ย เป็นยุคแรกที่มีการวางแผนเศรษฐกิจแบบจริงจังแบบซีเรียสก่อนอันนี้ไม่มีแผนเลยครับทำอะไรสเปซสปะมากเลยจากนี้ไปปุ๊บไม่ได้แล้วต้องเขียนต้อง list ต้องมีเป้าหมายก็เลยเกิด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 แผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับแรก ฉบับที่หนึ่ง แต่บอกเลยนะจอมพลสฤษดิ์เนี่ยอยากให้เมืองไทยเนี่ย แบบเน้นอุตสาหกรรมแบบอเมริกาแบบทุนนิยมแบบอเมริกาดังนั้นเนี่ยแผนแรกนะไปเชิญธนาคารโลกมาแล้วก็ไปเชิญอ่าเวอร์อ่าอเมริกามาช่วยกันช่วยกันเขียนแผนอันแผนฉบับแรกของไทยนั้นในเมืองไทยเราเป็นสังคมเกษตรกรรมหรืออุตสาหกรรม
เกษตร
อุดอุด
อุตสาหกรรม
เขาไปให้อเมริกามาช่วยเขียนให้ไงอุตสาหกรรมสิใช่ไหมอันแผนแรกเลยก็เลยเน้นให้สร้างพวกแบบไฟฟ้าประปาคมนาคมเพื่อรอโรงงานมาตั้งแต่คนไทยส่วนใหญ่ประกอบอาชีพอะไร
อ๋อ
เกษตรกรรม
เกษตร
นั้นแสดงว่าแผนหนึ่งเนี่ยมันถูกทางไหม
ไม่ถูก
มันมันไม่ถูกทางตอนหลังก็เลยต้องมีการมาปรับทีหลังแล้วก็ในยุคนี้เนี่ยก็มีให้เอกชนเนี่ยมาลงทุนแบบเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เลยทำให้ยุคนี้เป็นยุคทุนนิยมแบบเต็มตัว อืม หน้าตาเศรษฐกิจไทยก็เป็นไปลักษณะแบบนี้เนาะเวลาข้อสอบเขาจะถามว่าแต่ละยุคนี้มันเกิดอะไรขึ้นนโยบายที่มันเด่นๆท่านทำอะไรกันบ้างอะไรเงี้ยแล้วผลจากแต่ละอย่างมันส่งผลอย่างไรต่อปัจจุบันเรื่องเบลลิ่งก็จะออกเยอะว่าเบลลิ่งทำแล้วส่งผลต่อโครงสร้างเศรษฐกิจอย่างไรหรือไม่ก็บอกช็อตของจอมพลปหรือไม่ก็ออกช็อตของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะครับเรื่องราวของประวัติศาสตร์เศรษฐกิจและสังคมไทยก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอืม จดยุกยิกแล้ว
ห้องเรียน ออนเอร์ พรุ่งนี้อาจารย์ยอแอบบอกว่าเตรียมการทดลองสนุกๆมาให้น้องๆร่วมพิสูจน์ทฤษฎีฟิสิกส์กันเช่นเคย ส่วนช่วงหน้าปัญหาเกี่ยวกับ Clearing House ยังคงหลั่งไหลเข้ามา พี่นัทหาคำตอบให้ทีครับ